มุมทิศนะคะ ปรับมุมทิศได้ หรือใครอยากปรับมุมยิงก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยมุมยิงมุมทิศปรับได้นะคะ อีกสีเหลืองตำแหน่งเดิมใช่ไหมคะวางตรงเล็งตรง เล็งตรงที่เดิมนะ ถ้าเล็งตรงมันก็จะไปที่เดิมหรือเปล่าเอ๊ยยังไง เพราะว่าจรวดเราไม่ตรง
พังแล้ว
ไม่ตรงก็ชนะได้นะคะเคยมีมาแล้วจรวด
ได้ขยับได้ขยับฐานยิงได้
นี่แข่
บินไม่ตรง
ขยับได้หมด
บินเอียงก็ชนะ
ขยับฐานยิง
ง
ได้
ได้หมด
สีนะครับ
ถ้าเราแก้ไขปัญหาเป็นนะคะ
รอบที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะครับสีเขียวทำได้
ตอนนี้สีเหลืองทำการเล็งเผื่อแล้วนะคะเอียงไป
ยิงไปกอดเป้าเลยครับ
ทางซ้ายนะคะเล็กน้อย
รอบสองห่าง 5 เซน
เมื่อกี้อะไรมันพอดีไหมอ่ะแต่ทิศทางมันไม่ได้ไม่ใช่เหรอ แต่ทิศทาง
พี่อ้อยกับพี่พลอยต้องเตรียมวิ่งหลบนะคะ
ไม่รู้ อะไรเอาออก
พร้อมไหม
แล้วแต่เรา
มีการเติมน้ำ
พร้อมแล้วตัดสินใจชูนิ้วโป้งพร้อมกันสูงๆตัวแทน
ไงแล้วแต่เราไงก็จรวดเราอะ แล้วแต่จรวดเราอะ
5 4 3 2 1 0ไป ยังเผื่อไม่พอนะคะไม่เป็นไรยังเหลืออีกหนึ่งรอบไปเก็บจรวดเตรียมตัวยิงรอบต่อไป เดินไปข้างสนามนะคะพยายามเดินข้างสนาม สีชมพูรอบที่สองกำลังเตรียมตัว สีเหลืองรอบที่สองห่างจากเป้าหมาย3 เมตร 60 เซนติเมตรนะคะ ชมพู รอลุ้นชมพูถ้า 0.00 เสมอยังมีสิทธิ์ชิงที่หนึ่งนะคะสีชมพู สีชมพูใช้แรงดันเท่าเดิม 20 psi 5 4 3 2 1 0ว่าไง
สวยสวย
โอ้ หวาดเสียวมาก สีเขียวกรีดไว้ก่อนเลยสีเขียว
อันนี้ระยะ30 เมตรนะครับใช้มุมเท่าเดิมก็คือมุม45องศาแล้วก็
โอ้สุดยอดสีชมพูเป๊ะมากนะคะทิศทางดีมากการเคลื่อนที่ดี
ให้เด็ก แวรี่มวล นะครับของน้ำใส่น้ำแล้วก็เรื่อง
ห่างจากเป้าหมาย70 เซนติเมตรนะคะ
ของความดัน
เก่งมากทุกสีเลย สีฟ้ารอบที่สองกำลังเตรียมตัว สีฟ้าเขามีการเล็งเผื่อนะคะขยับซ้ายเล็กน้อยตอนนี้ เขาจะหลวดของสีฟ้าเอียงเล็กน้อยวันนี้โชคดีตรงที่ วันนี้น้องๆแทบไม่ต้องใช้ดวงเลยนะคะเพราะหลายโรงเรียนเจอลมแรงๆนะคะ ควบคุมไม่ได้กำหนดไม่ได้เพื่อนต้องใช้ดวงแต่วันนี้พวกเราใช้ความสามารถล้วนๆพร้อม5 4 3 2 1 0ว่าไงโอ้โห ตรงมากนะคะสีฟ้าปรับได้ดีมาก
กองเชียร์นะครับตรงนั้น
สีฟ้าปรับมุมทิศดีมากนะคะตรงเป๊ะเลยเหลือแรงเพิ่มแรงอีกเล็กน้อยค่ะ ห่างจากเป้าหมาย2 เมตร 90 เซนติเมตรนะคะเหลืออีกหนึ่งรอบค่ะสีฟ้า โอกาสสุดท้ายของสีเขียวกำลังเตรียมตัว สีเขียวยิงเล่นได้เลยยิงทดสอบทดลองได้เลย ไม่สามารถทำได้ใกล้กว่านี้แล้วทำลายสถิติตัวเองก็ไม่ได้นะคะตอนนี้ สีเขียว เขาทดลองอีกแล้วนะคะรอบนี้เมื่อสักครู่เขาทดลองต่ำสุดคือ16รอบนี้เขาจะทดลองมากสุดคือ25 psi เราลุ้นนะ ถ้าเกิดกระจกห้องประชุมพังพวกเราต้องช่วยกันรับผิดชอบโอเคไหม <laughs> เงียบเลยสีเขียวโอเคไหมคะสีเขียว โอเคพร้อมแล้วชูนิ้วโป้งพร้อมกันสูงๆตัวแทน5 4 3 2 1 0นี่คือ 25 psi นะคะ
อันนี้ทดลองยิงเฉยๆนะครับพอดีสีเขียวเขา
ที่พี่กำหนดไว้
ชิดเกาะเสานะครับเป็นยิงคนแรกแล้วก็ ยิงแม่นเป็นการแข่งยิงแม่นนะครับที่สองลูกเขาเลยยิง
ช่วงแรงดันที่เหมาะสมที่พี่กำหนดไว้นะคะ
เล่นเฉย
เพื่อให้น้องนะคะยิงง่ายขึ้นนะคะเนื่องจากเวลามีจำกัด สีเหลืองโอกาสสุดท้ายสีเหลือง ไม่แน่สีเหลืองอาจจะทำได้ 0.00 ก็ได้รอบนี้ ถ้า 0.00 มีสิทธิ์ชิงที่หนึ่งนะคะ ใช้แรงดัน 21 psi
สีชมพูเนี่ยสีชมพูลุ้นสีชมพู
ลดน้ำนะคะ 350 ml โอกาสสุดท้ายของสีเหลืองจะเป็นยังไง สีเหลืองเอียงซ้ายด้วยนะคะเอียงซ้าย เดี๋ยวตัวแทนมายืนใกล้เพื่อนค่ะชูนิ้วโป้งพร้อมกันเมื่อพร้อม วันนี้พวกเราโชคดีลมนิ่งมากชูนิ้วโป้งพร้อมกันสูงๆพร้อมกว่านี้ค่ะตัวแทนทั้ง3คน5 4 3 2 1 0โอ้ยังเอียงอยู่นะคะยังเอียงอยู่ไม่เป็นไรเก่งมากแล้วนะคะ เก่งมากแล้ว สุดยอดนะคะเพื่อนให้กำลังใจสีเหลืองนะคะ ต่อไปโอกาสสุดท้ายของสีชมพู โอกาสสุดท้ายของสีชมพูกำลังเตรียมตัว ชมพูใช้แรงดัน 19 psi ชมพูลดแรงดัน 5 4 3 2 1 0ว่าไง โอ้โห ยังคงทำได้ดีสำหรับสีชมพู
ใกล้เคียงมากครับ
นะคะ ตรงมากนะคะ วิถีจรวดตรงมาก ทำฟินมาดี ห่างจากเป้าหมาย1 เมตร 90 เซนติเมตรนะคะ ยอดมาก
ก่อเสาเลย <laughs> ก่อเสาเลยก่อเสาเลย
สีฟ้ายังมีโอกาสเป็นที่หนึ่งนะคะ 0.00 จะต้องล้างสีเขียวออกแล้วจะได้ยิงใหม่นะคะ มีโอกาสเป็นที่หนึ่งค่ะสีฟ้า สีฟ้าใช้แรงดัน 22 psi นะคะ 22 psi วันนี้ หลายคนเคยทำจรวดขวดน้ำมาแล้วนะคะ แต่การทำรอบนี้เราก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆหลายอย่างนะคะ เห็นไหมแต่ละรอบนะคะ รอบนี้ไม่เหมือนเดิมเลย ใครก็ได้ถือด้ามจับ อย่าเพิ่งกำ 5 4 3 2 1 0สายมากเลย จรวดสีฟ้าค่อนข้างสายดีนะคะ โอเค เดี๋ยวเงินรางวัลที่พี่จะลงบัญชีให้นะคะ ลงบัญชีไว้ให้แต่ไม่ได้ให้เป็นเงินสด นะคะ
สีเขียวชนะนะครับ
เดี๋ยว น้องๆเก็บจรวดขวดน้ำไว้แล้ว
สวัสดีครับ